รายงานผลการดำเนินงาน การป้องกันและลดปัญหาการออกกลางคันของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการพาน้องกลับมาเรียน ประจำปีงบประมาณ 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ร่วมกับโรงเรียนสังวาลย์วิทยา ดำเนินการติดตามนักเรียนออกกลางคัน และดูแลช่วยเหลือเฝ้าระวังป้องกันนักเรียนออกจากการศึกษา โดยได้เดินทางติดตามนักเรียน ยังหย่อมบ้านบวก หมู่ที่ 10 ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของนักเรียน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 โรงเรียนสังวาลย์วิทยา ซึ่งนักเรียนมีความประสงค์ลาออกจากสถานศึกษา เนื่องจากมีความจำเป็นในการประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งบิดามีอาการป่วย และต้องพบแพทย์อย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนต้องทำหน้าที่หางานทำเพื่อจุนเจือครอบครัว ซึ่งจากการติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ร่วมกับโรงเรียนสังวาลย์วิทยา ได้เดินทางไปติดตามนักเรียนออกกลางคัน และดูแลช่วยเหลือเฝ้าระวังป้องกันนักเรียนออกจากการศึกษา และได้พบปะพูดคุยกับบิดาของนักเรียน เนื่องด้วยนักเรียนไปรับจ้างทำงานนอกบ้านอย่างต่อเนื่อง รวมถึงได้ประสานงาน แนะนำ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ปกครองและนักเรียน ในส่วนการเข้ารับการศึกษา ในส่วนการเข้ารับการศึกษาต่อยังศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยการเข้ารับการศึกษาต่อในสถานศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เพื่อที่นักเรียนจะได้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อมีวุฒิการศึกษาระดับชั้น ม.6 และสามารถมีทางเลือกในการประกอบอาชีพได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ไปฮับจ้างตี้โฮงกะหล่ำ หรือว่าฮับจ้างงานอื่นตี้เปิ้นจ้างมาอีกอะ
ไปปุ้นกะ อีป่าโปงตามเนาะ
ป่าโปง
ป่าโปงตาม ไป น่าจะเป็นโฮงเฮียนกะ ก่อสร้าง นะ ก่อสร้างอะ
ไปทาสี
เออ ไปทาสี เออ นั่นน่ะ กางเกงที่เปิ้นใส่เนี่ยมันติดไอ้สี ติดปูนซีเมนต์
จะอี้พ่องก่อนเนาะ แบบว่า เกเรคบเพื่อนไปแอ่ว บ่สนใจ๋บ้านจองอี้มีก่อ
จะมีนะ
บ่มีเนาะ
บ่มี
แกมีความจ๋ำเป๋นตี้แบบว่าต้องก๋านมาดูแลครอบครัว จ้วยเหลือครอบครัวเนาะ เพราะว่าป้อบ่ค่อยสบาย
เพราะว่าป้อนี่เจ็บหัวเข่าตึงสองข้าง
เจ็บนะ สองข้าง
ใจ๋ป้อนี่ใค่หื้อเขาเฮียนต่อ หรือว่าอย่างใด
เออ ใค่หื้อต่อ เฮียนต่อกะ
ใค่หื้อเฮียนต่อ แต่เขานี่อยากให้ออกมาจ้วยป้อเนาะ
บ่เป๋นหยังว่าลูกไปเฮียนเต๊อะ นั่นน่ะ แม่ก็บ่ว่าหยังสักอย่าง
เนาะ ติดเปื้อนก่อ
น่าจะติดเปื้อน
ติดเปื้อนอยู่นะ
ไปตวยกั๋น มาตวยกั๋น
เทียบนะ ถ้าได้ก็เทียบเอา เผื่อแกอาจจะได้เฮียนแค่ปี๋ ปี๋เกิ่งอี้ก็ยังดี มันจะได้ย่น
ย่นเวลา
ปรึกษาเปิ้น
เนาะ เดี๋ยวหื้อคุณครูประสานอัน สกล ก่อนเนาะ เจ้า